สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อปอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องป๊อปสิพามาอัปเดตราคางัวประจำวันที่3กันยา65นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้แม่เดียวบ่อ้าย อยากได้เท่าใดค่ะนี่ อยากได้60,000ต่อรองได้เนาะค่ะ ราคานี้นะคะ ผุนเบิ่งเครื่องเบิ่งหางเพิ่นค่ะพี่น้อง นมซีเด้อค่ะ ลูกเพิ่งแล่นนำผู้บ่าวไปเนาะ
ไปน้องผู้บ่าวครับ ว่าครับ
<laughs> เพิ่งแยกไปแม่นบ่อ้าย
อันไหนก่อน
เพิ่งแยกไปแม่นบ่ค่ะลูก
แม่นครับเขาแยกไปครับ
นี่ค่ะ
ลูกมันเขาเจ้าขายไปแสนกว่าครับ
โอ้ลูกขายได้แสนกว่าลูกตัวแม่แม่นบ่ค่ะ แม่ทันได้สมอีกเด้อค่ะ
4 เดือนกว่าเขาไปเลย
โอ้ลูกเพิ่งได้4 เดือนกว่าค่ะโตแสนกว่านะคะ พี่น้อง พู้นแม่เพิ่นโอ้คือสิให้ลูกดีแรงเนาะค่ะ นี่นะคะงัวมาแต่ไสอ้ายนี่
พนมไพรครับ
งัวมาแต่พนมไพรเนาะค่ะ พู้นพี่น้องเบิ่งเอาค่ะเล็บ สีก็แดงดีค่ะ ลูกกระทบใหญ่จักหน่อยเนาะ อ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
096ครับ
096ค่ะ
791
791
4804
4804ห้อยหยังค่ะ
น็อตครับ
ห้อยน็อตเด้อค่ะ มาแต่พนมไพรเนาะค่ะ ค่ะคันมักกะโทรเข้ามาต่อรองได้นะคะส่งฟรีจักโลอ้าย
อันนี้ครับ
ส่งฟรีจักโลค่ะ
มารับเองนะครับอัดลงฟรีมันบ่ได้ส่งนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
แล้วแต่คุยกันโทรมาถามกันเลย
จ้ะแล้วแต่คุยกันได้เนาะ มักก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะ แม่ตัวนี้อยากได้เท่าใดคะนี่44งัวแม่สาวเนาะ งัวจักเดือนแล้วแม่11 เดือนเนาะค่ะ17บ่ค่ะอ๋องัว17 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หางยาวดีอยู่นมสีเด้อค่ะงัวแม่สาวน้อยนะคะ หนังดีค่ะ พู้นหางยาวลามดีค่ะพี่น้อง เบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อค่ะ สะดือนะคะ สีแดงงามอยู่พี่น้องขอบหูดำเด้อค่ะ แข้งขาดำ หน้าตานะคะ ราคาเท่าใดก่อค่ะแม่44ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี้ ต่อรองได้เนาะแม่มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะ 08 1928 1933แม่หยังค่ะ ฮะ พ่อสมานเนาะค่ะ งัวมาแต่ไสค่ะแม่นี่ โพนทรายเนาะค่ะ นี่ค่ะคันมักก็โทรมาต่อรองเอาได้เด้อค่ะงัวมาแต่โพนทรายนะคะ ขอบคุณค่ะแม่มันหมานเด้อค่ะแม่ อ้ายอยากได้เท่าใดคะโคมนี่
55
จะได้55นี่บ่คะลูกมัน ลูกตัวใดคะนี่
ตัวเมียครับ
อ๋อลูกแม่แต่ว่าพ่อพันธุ์เป็นไผค่ะ
พอพันไปครับ แม่ตัวนี้พอพันธุ์นี่ตัวพอพันธุ์
นี่นะคะ ลูกแม่เด้อค่ะพี่น้อง แม่สีดำแต่ลูกออกมาแบบแดง แดงแข้งขาดำนะคะ พี่น้อง หนังดีเด้อลูก นี่ค่ะ แม่สีดำแต่ให้ลูกออกมาแดงนะคะ จ่ายลูกออกมาเป็นสีแดงดีเลย นมสีเด้อค่ะ แม่เพิ่นลูกกะแดงลูกกะนมสีคือกันค่ะพี่น้อง เบิ่งเล็บค่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งเนาะมันมีอัน มันเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะลูกกินนม
อะไรก็ครับ
พ่อพันธุ์ไหมคะพ่อพันธุ์
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดง โอ้สัมพ่อ เบิ่งสีค่ะพี่น้อง โอ้ยสะออน นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่ก็อ้าย
เปิดไว้55
อยากได้55ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ได้ครับ
ต่อรองได้นะคะว่ามาจากไสค่ะ
ธวัชบุรีครับ
ทวัดเด้อค่ะพี่น้อง มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ
099ครับ
099ค่ะ 034
4192
4192เนาะค่ะห้อยหยังเนาะห้อยแม็กนะคะ โทรมาต่อรองกับห้อยแม็กได้นะคะราคาตัวนี้แม่นบ่อ้าย ตัวนี้อยากได้เท่าใดค่ะ
24ครับ
อยากได้24ตัวผู้นะคะ พี่น้อง ให้กำลังหาพ่อพันธุ์อยู่ <laughs> อยากได้งัวผู้นะคะ โอ้ นี่นะคะ ตัวผู้สีแดงดีค่ะ หางยาว จักเดือนแล้วอ้ายงัว ตัวนี้
8 เดือนครับ
ประมาณ8 เดือนแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวได้24ต่อรองได้คือกันเนาะค่ะเนาะราคานี่เนาะ ค่ะคันมักก็โทรมาต่อรองเอาได้นะคะส่งฟรีจากโลอ้าย
จังว่าบอกกันเหรอ
จังโทรเว้ากันนะคะ เรื่องของการส่งจังโทรได้ราคากันจังว่ากันใหม่อีกเที่ยหนึ่งนะคะ นี่คันมักก็โทรมาได้เด้อค่ะ โอ้พี่น้องบรรยากาศงัวแบบหลายแฮง ค่ะ อ้ายเอามาจากโตเนาะค่ะมื้อนี้ เอามาจากโตค่ะมื้อนี้ เอามา8โตเลยบ่เหลือส่ำนี้บ่ค่ะ โอ้อยู่ทางพุ่นก็มีเนาะมีคนจับซอยแม่นบ่ค่ะ อันนี้เป็นแม่ลูกบ่ค่ะนี่ สองตัวนี่น้อยเนาะ นี่ค่ะ ลูกเพิ่น ลูกผู้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักเทิกน้อย ลูกได้เดือนแล้วอ้าย เอาตัวนี้บ่แม่นติ โตพุ่นจังแม่นเนาะ ค่ะโตแดงเข้มนี่เด้อค่ะ ลูกเพิ่นนะคะ ลูกตัวใดอ้าย อันใดก่อน
60,000
อ๋อ ราคา60,000ต่อรองได้บ่ค่ะ ราคานี่ต่อรองได้นะคะ ลูกพ่อพันธุ์เพิ่นเป็นไผค่ะ
ลูก เคครับ
KF31 เนาะ ค่ะพี่น้อง ลูกบัก KF31 นะคะ นี่ ยืนอยู่ข้างในพุ่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกนี่แม่นะคะ พาลูกมาจากโตแล้วอ้าย พาลูกมาสามโตแล้วนะคะ แม่สมอีกไปนี่ สมแล้ว สมเมื่อวานบ่ค่ะ อ๋อ แม่เพิ่งสมไปนะคะ พาลูกมาแล้วสามโตเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ใบหลอดก็มีเด้อ นี่ลูกเพิ่นอุ้ยหนังดีแห้งค่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขานะคะ แม่เพิ่นกะเครื่องดำเด้อค่ะพี่น้อง หางยาวค่ะพุ่น ลากดินลากหญ้าไปนะคะ แข้งขาเล็บนะคะ พี่น้องเบิ่งเอาค่ะ มักบ่ค่ะสเปคนี่ ราคานี่ต่อรองได้เด้อค่ะอ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ
083
083
33
33
52874ครับ
52874นะคะห้อยหยังค่ะ
ห้อยอาจครับ
ห้อยอาจค่ะ โทรมาต่อรองได้นะคะงัวมาแต่ไสอ้าย
อาสามารถครับ
งัวมาจากสามารถนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โทรเข้ามาต่อรองราคาเอานะคะ สวัสดีค่ะอยากได้เท่าใดน้อค่ะแม่นี่
เปิดไว้35ครับ
เปิดไว้35เนาะค่ะ แม่เดียวเนาะ
เนี่ยเลี้ยวครับ
เอามาจากโตค่ะมื้อนี้
เอามาตัวเดียวนี่ครับ
โอ้ย สีแหมแดงดีเนาะ พุ่นค่ะ พี่น้องขอบหูดำเด้อค่ะ แข้งขากะดำ โตนี่สีแดงบ่ต้องห่วงค่ะ ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้นะคะ โอ้ยอยากไปท้ายทางหลังดิ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเครื่องนะคะ เครื่องดำเด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขา งัวสาวบ่ค่ะพ่อ
ครับหัวสาวแม่สาว
งัวแม่สาวเด้อค่ะทันได้สมเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ผมเหรอครับ
เพิ่นว่าบ่ทันได้สมเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยสีแดงดีค่ะพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะพ่อ ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ 08285419 พ่อหยังค่ะ อ๋อ 79 อีกค่ะ พ่อซื้อว่าหยังค่ะ
พ่อซื้อวายุครับ
พ่ออยู่เนาะ งัวมาแต่ไสค่ะพ่อ
มาแต่ปทุมราชครับ
งัวมาแต่ปทุมรัฐนะคะ พี่น้อง โทรมาต่อรองราคาเอาได้เด้อค่ะ คันมัก มันหมานเด้อพ่อเด้อ ขอบคุณค่ะ มางามแท้มื้อนี้
งาม
อยากได้เท่าใดเนาะค่ะ โคมนี่
อยากได้ 87 ครับ
แม่ลูกเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อู้ ลูกไผนี่พ่อ
ลูกบักพุดตัน
ลูกบักพุดตันนะคะ
มีใบมีหลอด
ลูกแม่เด้อพี่น้อง มีใบพร้อมค่ะ ลูกมันได้เดือนแล้วพ่อ
9 เดือน
แม่มันสมอีกไป
9 เดือน 8 เดือนนี่ล่ะ
ลูกก็ได้ว่าอะไร
ลูก 55
ขายแต่ลูกแยกขายพร้อมบ่ค่ะ
ขายครับ
ลูก 55 เด้อ คันแม่เด้พ่อ
แม่มันบ่ทันได้เว้าขาย
บ่ทันได้ว่าเนาะ แม่มันทันได้สมอีกบ่คะพ่อ
ผสมแล้ว
สมแล้ว ผสมโตไว้เด้อค่ะ แม่เพิ่น แข้งขาดำค่ะพี่น้อง ขอบหู เบิ่งหน้าตาค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ มักบ่พี่น้อง เบิ่งเล็บเพิ่นนะคะ แต่ว่าลูกนี่งามอีหลีค่ะ เบิ่งเครื่องแม่เด้อค่ะพี่น้อง ลูกได้ประมาณ 9 เดือนเนาะ 8-9 เดือนนะคะ เบิ่งเหง้าหาง เครื่องลูกนะคะนี่ แยกลูกก็แยกขายอยู่นะคะ แต่ว่าแม่บ่ทันได้ว่าเด้อค่ะพี่น้อง แม่เอาไว้ซะก่อน ว่าซั่น ขายลูกออกไปก่อน พ่อเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะพ่อ
093
093 ค่ะ
1192
1192
556
556 พ่อหยังก่อค่ะ พ่อทรายเด้เนาะแม่นบ่
ฮะ
พ่อทรายแม่นบ่ค่ะ
พ่อทราย
โทษครับ โทษ
ค่ะ โทรมาต่อรองเอาได้นะคะ หมานๆ เด้อค่ะ พ่อเอามาส่ำนี้บ่ค่ะมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ อยากได้เท่าใดเนาะค่ะตัวนี้ อยากได้ 37 ต่อรองได้บ่ค่ะพ่อ งัวแม่สาวบ่ค่ะ งัวแม่สาวเด้อพี่น้อง พ่อลาวฮ้อง 37 นะคะ อู้ย หางกะยาวดีนะคะนี่ รับประกันตำหนิบ่พ่อ รับประกันตำหนิเด้อค่ะ ขุนขอบหูดำเด้อ เบิ่งหน้าตานะคะ นี่ มักบ่ค่ะ แข้งขาค่ะพี่น้อง เบิ่งเล็บ โตกะยาวดีอยู่เด้อค่ะ หางกะยาวค่ะพี่น้อง นมซีเนาะพ่อเนาะ มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ อ๋อ เอามาสองโตบ่ค่ะ นี่บ่ค่ะตัวหนึ่ง อยากได้เท่าใดค่ะตัวนี้ อยากได้ 45 บ่ค่ะ ต่อรองได้บ่เนาะพ่อราคานี่ ต่อรองได้นะคะ รับประกันตำหนิเนาะ
ตำหนิประกัน
สมมาไปนี่พ่อ
เขาเจ้าว่าสมอยู่ เขาก็ซื้อมาเลย
โอ้ ซื้อมาแตาบ้านคือกัน แต่เขาเจ้าว่าสมโตมาเนาะ
สมแล้วสมโต
นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเล็บ เบิ่งแข้ง เบิ่งขาเพิ่นนะคะ นมซีเนาะพ่อเนาะ ขุนหางกะยาวดีอยู่ค่ะพี่น้อง
งาม
นี่ค่ะ รับประกันตำหนิเด้อค่ะ
ประกัน
ส่งฟรีจากโลค่ะพ่อ ส่งฟรีจากโลค่ะ100 โลได้บ่ ได้อยู่ค่ะ ว่าแต่ราคาได้กันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสองตัวนี้นะคะ มาตะหม่องเดียวกันค่ะพอมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะพ่อ
093
093ค่ะ
358
358
4082
4082พ่อหยังค่ะ พ่อเขียวนะคะงัวมาแตะไสค่ะพ่อนี่ งัวมาแตะปทุมรัฐนะคะคันมักกะโทรมาต่อรองเอาได้นะคะส่งฟรี100 โลเด้อค่ะ มันๆเด้อพ่อเด้อ ขอบคุณค่ะ อยากได้เท่าใดค่ะนี่
ตัวนี้ห้องไว้58ครับ
ห้องไว้58เนาะ
ไว้6 เดือนแล้ว
ม่านแล้ว6 เดือนนะคะ พี่น้องพุ่น
ท้องแรกครับ
เบิ่งหน้าตาขอบหูท้องแรกว่าสั่นค่ะ แข้งขาเพิ่น
ที่ไว้ 133 ไว้
CY133บ่ค่ะ สูงประมาณ130บวกถึง140อยู่เนาะค่ะ
37 38
ค่ะ
7
สูง103ประมาณ37นะคะ เบิ่งหางยาวดีอยู่เด้อค่ะ เครื่องดำนะคะ เบิ่งเงาหางใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง
มาไปตองไปตรงยาก
ทองแรกเพิ่นค่ะนี่ มีใบนะคะ ส่งฟรีจากโลเนาะค่ะนี่
ที่ลอยโลกกันครับ
ส่งฟรี100 โลคือกันเนาะค่ะเอามาตัวเดียวบ่ค่ะมื้อนี้
นี่ครับแม่บ้านหนึ่ง
ตัวนี้กะม่านคือกันบ่ค่ะ
บ้าน4 เดือนกว่าครับเค 31
ม่าน 4 เดือนกว่า อันนี้สมเคฟ31ไว้นะคะ
ตรวจท้องสร้างแล้วกัน
เครื่องดำดีเด้อพี่น้องเบิ่งเงาหางเพิ่นค่ะ หางยาวค่ะ พี่น้อง ลำโตกะยาวดีเนาะค่ะ เบิ่งสะดือค่ะพี่น้อง แข้งขาเล็บเบิ่งเอานะคะ รับประกันตำหนิเนาะค่ะ รับประกันขาทกขาถอนนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ได้สูง143
ตัวนี้สูง143เด้อค่ะ พี่น้อง
ท้องแรกผมประกัน143
ท้องแรกคือกันบ่ค่ะนี่ โอ้
เชื่องครับ
เชื่องจับได้บายได้นะคะ พี่น้อง งัวมาแตาไสค่ะนี่
มาตาน้องพอกละเอียด
มาตาหนองพอกร้อยเอ็ดนี่นะคะ มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
085
085ค่ะ
046
046
5605
5605
นั่นแม่สาวหนึ่งหัวหล่น
แม่นี่กับแม่นบ่ค่ะ อันนี้แม่สาวเด้อค่ะ พี่น้องนี่
ได้หรอบอก
งัวจักเดือนแล้วอ้ายนี่
ได้หรอ45 เดือนเนี่ยครับ
ประมาณ15 เดือนเนาะ
ครับนี่
โอ้ สูงคักเนาะ
สูง141
สูง141เลยนะคะนี่ หางยาวดีเครื่องดำเด้อค่ะ นมสี นี่ค่ะลำโตก็ยาวดีค่ะพี่น้อง เล็บเลิบค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อสะดือเพิ่นก็ สั่นพอดีอยู่ค่ะ หน้าตานะคะขอบหูดำเด้อพี่น้อง เชื่องค่ะเจ้าของเพิ่นว่าจับได้บายได้นะคะ
เชื่องครับ
ตัวนี้ค่าตัวเท่าใดกว่าค่ะ
เปิดไป40,000ครับ
อยากได้40,000ตัวนี้เท่าใดกว่า
ต่อรองได้นิดหน่อย ตัวนี้65
ตัวนี้65เด้อค่ะนี่ ส่งฟรี100 โลนะคะทั้ง3ตัวเลยเด้อค่ะ โทรมาต่อรองราคาเอาได้นะคะ
มันบ่แม่นลำปี
นี่ค่ะพี่น้อง
บ่แม่นลำปีเป็นลำปี
บ่มี ลำปีบ่มีอีหยังนะคะบ่มีตำหนิหยังเลยค่ะ ตัวนั้นก็สีแดงดีค่ะคุณ ขอบคุณค่ะหมานๆเด้อค่ะ พี่อยากได้เท่าใดเนาะค่ะแม่นี่แหม
แม่นี่เปิด45,000
แม่นี่เปิด45,000แม่สาวหน่อยเด้อค่ะนี่ เบิ่งสีเพิ่นนะคะลูกไผค่ะพี่นี่
อันลูกตัวใดก่อหัว
ไหน
ลูกตัวใดก่อ
ลูกกัน520
ลูก520นะคะ นี่ค่ะเบิ่งสีเพิ่นเบิ่งหางยาวดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องสูงประมาณ130บวกค่ะ ถึง140ได้นะคะเครื่องดำเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งสะดือค่ะ แข้งขาเล็บนะคะโอ้ก็งามคือผู้จับแหละเนาะพี่เนาะ
ประกันตำหนิให้ซุอย่างจ้ะ
พุ่น เบิ่งหน้าผู้จับแน่พุ่นน้ำเลี้ยงก็ดีเนาะพี่เนาะ <laughs> ประกันตำหนิให้ซุอย่างเนาะพี่น้องราคานี่ต่อรองได้นะคะพี่เอามาจากโตค่ะมื้อนี้
โอ้ยหลายจ้ะ12ตัว
โอ้ ขายหมดแล้วติ
บ่จ้ะ
อ๋อมีคนจับซอยเนาะค่ะเนาะอันตัวนี้แม่นบ่ค่ะนี่
แม่จ้ะแม่ลูก
ตัวนี้เป็นแม่ลูกคมนี่พี่อยากได้เท่าใดค่ะ
เปิด59,000จ้ะ
เปิด59,000นะคะนี่เบิ่งลูกเพิ่นลูกไผนี่ค่ะ ลูก31เด้อค่ะพี่น้อง ลูกเคฟ31แต่ว่าเป็นตัวแม่เนาะค่ะ
ตัวแม่จ้ะ
ค่ะพี่น้อง จักเดือนแล้วอ้ายลูกมัน เดือนกว่าค่ะ มาแต่ออกเด้อ แม่กับนมซีเนาะค่ะ บ่มีตำหนิคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขาดน้ำเลี้ยงนิดๆ หางยาวดีอยู่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องงาม พี่มีเบอร์ติดต่อบ่น้อค่ะ ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
093
093
571
571
0519
0519ซื้อว่าหยังค่ะ
กอยจ้ะอันนี้ก็แม่ม่านนี่6 เดือน
ซื้อพี่ออยบ่
กอยจ้ะ
พี่กอยเนาะงัวมาแตาใสค่ะนี่
อาสมาจ้ะ
งัวมาแตาอาจสามารถนะคะอันนี้แม่ม่านบ่ค่ะพี่
แม่น
อันนี้แม่ม่านม่านจักเดือนแล้วค่ะ
6 เดือนจ้ะ
6 เดือนสมหยังไว้ค่ะพี่
ปีศาจแดงจ้ะ
ปีศาจแดงนะคะอู้ลำโตยาวดีอยู่เด้อพี่น้อง นี่เครื่องดำค่ะ หางยาวดีค่ะพี่น้อง เบิงเล็บเบิงแข้งขาเพิ่นนะคะ สะดือค่ะ สมกับปีศาจแดงไว้เด้อค่ะ ลูกแรกบ่ค่ะพี่ ขอบหูกระดำแข้งขาดำอยู่เด้อพี่ เอาหางไงค่ะ คุณ
หัวโล้นธรรมชาติ
หล่นธรรมชาติเป็นบ่ค่ะพี่ นี่ค่ะ หัวมาตะหม่องเดียวกันเด้อค่ะพี่อยากได้เท่าใดบ่ค่ะนี่
ตอนนี้เปิด42จ้ะต่อรองได้
อยากได้ 42ต่อรองได้นะคะส่งฟรีจากโลกค่ะพี่
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 กิโลเลยนะคะโอ้โทรมาต่อรองเอาโหลดค่ะพี่น้องขันมักตัวใดเนาะสนใจตัวใดโทรมาหาพี่กอยได้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่มันหมานค่ะ แม่ลูกบ่ค่ะนี่
แม่สาว
อ๋อแม่สาว สมไปอ้ายนี่ สมได้10 กว่ามือนะคะ นี่ค่ะพี่น้องหูใหญ่ แข้งขาดำขอบหูดำเด้อค่ะลำโตยาวดีนะคะนมซีเนาะอ้ายเนาะรับประกันตำหนิบ่ค่ะ บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิเนาะ นี่ค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะเบิ่งหางค่ะคุณ ลากไปน้ำกันกับขาแล้วล่ะเบิ่งเล็บเพิ่นนะคะ
38,000ครับราคาอยากขาย
38บ่ค่ะต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ ต่อรองได้นะคะแต่ว่าบ่ทันได้สมเนาะอ้ายพอสมได้10 กว่ามื้อ
เอาหนามันหามองโลงาม
เบิ่งหนาค่ะพี่น้อง พุ่น สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
สูง150
สูงประมาณ150บวกเนาะอ้ายเนาะ พุ่นเบิ่งตาผู้จับกับงัวเนี่ยค่ะพุ่น นี่ค่ะ สูงค่ะค่ะพี่น้องเอาหางกะใหญ่อ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะ
นี่ครับ
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
086ครับ
086
445ครับ
6445
086445
อ๋อ 086445
3704 3704
3704ห้อยหยังค่ะ
หอยทุยครับ
หอยทุยนะคะงัวมาตาใส่อ้ายนี่
อาสมาดครับ
งัวมาตาอาจสามารถนะคะโอ้
ตัวนี้26,000
ตัวนี้ยังได้งี้หกนะคะตัวแม่เนาะอ้ายเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง แข้งขาเพิ่นค่ะ สีแดงดีเด้อค่ะพี่น้องคุณ หน้าตาตัวนี้จักเดือนแล้วอ้ายนี่
เดือน
ประมาณ6-7 เดือนเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะสูงประมาณ120บวก ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะมักบ่หัวหน่อย <laughs> หัวแม่หน่อยนะคะ ค่ะ ต่อรองได้เนาะค่ะราคานี่ ค่ะพี่น้องคันมักกะโทรมาต่อรองนำห้อยทุยใดนะคะงัวมาตาสามารถกะหลายเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะมันๆเด้อค่ะอ้ายขอบคุณค่ะ อยากได้เท่าใดเนาะค่ะแม่นี่ ห้องไว้42ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ต่อรองได้คือเก่านะคะเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งขาเพิ่นแต่ว่าสูงแห้งเนาะค่ะ ลูกกระทบใหญ่นะคะ สมไปค่ะนี่
ว่างๆครับ
ท้องว่างเนาะค่ะ หนังดีเด้อค่ะพุ่น สูงประมาณ160อยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ค่ะ นมซีนะคะ พาลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ประมาณสองตัว
สองโตบ่ค่ะ ผ่านลูกมาแล้วประมาณ2ตัวนะคะ เบิ่งนมเบิ่งสะดือเพิ่นค่ะพี่น้องแต่ว่าสูงอีหลี พูนหาง บ่ต้องสืบเลยค่ะพี่น้องพุ่นกะสิลากดินมา พูนค่ะ โอ้ยอ่อนซ่อนหางเนาะ เครื่องดำนะคะ เอาหางกะใหญ่ดีค่ะ หางแหมอ่อนซ่อนหาง นี่ค่ะพี่น้องบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิเนาะค่ะ เอามาจากโตค่ะมื้อนี้
เดี๋ยวมาสองตัวครับ
เอามา2โตโตใดอีกค่ะ
ขายไปแล้วครับ
โอ้ขายไปแล้วโอ้หมานตัวนี้แหมหมานแต่เช้าเลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
092
092
353
353
7096
7096ห้อยหยังค่ะ
ต้าครับ
ห้อยตานะคะง่วงมาจะใส่อายนี่
ว่าปีครับ
ว่าปีนะคะ หันมากระโทรมาต่อรองราคาเอาได้ส่งฟรี100 โลเนาะค่ะ แม่นบ่ <laughs> ค่ะว่าแตาได้ราคากันเนาะจังโทรมาเว้ากันอีกเทื่อนึงนะคะ มันหมานเด้อค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อได้มาจากโตเนาะค่ะมื้อนี้
โอ้บ่ได้มา10 11 12ตัว
ขายหมดแล้วติ
ขายไป3-4ตัวนี่
โอ้ขายไป 3-4 โตแล้วโอ้หมานตัวนี้อยากได้เท่าใดนี่บักเทิกหน่อยนี่
มันเล็กน้อยขายไป
ขายแล้วบ่นี่
22,000 ขายแล้วพ่อขายเลย
โอ้ขายแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ขายแล้วปิดการขายเรียบร้อยแล้วค่ะ
22,000 มีตัวซ้ำรอๆซ้ำนี่ขายลูกให้เพิ่น20,000 20,000ซื้อบางสิน้ำบาน
โอ
ให้เพิ่นมาขาย22,000บางนี่เอาครบนี่นะ
้ ใส่คมไหนค่ะ
ลูกแม่ย่างดีดิลุกขึ้น นี่
นี่บ่พ่อแม่มัน
39,500บอกเพิ่นนี่
ได้39,500ต่อรองได้เนาะค่ะราคานี่
ครับผม
งัวแม่ลูก
งามอยู่ดอกหันไปทางข้างเพิ่นเบิ่งทางผีเนี่ย
ค่ะ
นี่นะ
ลูกมันได้เดือนแล้วเนาะพ่อ
ลูกมันก็จะได้ประมาณ4 เดือนนี่
ลูกประมาณ4 เดือนเนาะค่ะ สีขาวคือกันล่ะค่ะกับแม่ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ดอกพ่อเลี้ยงอยู่ ครับนี่
ผู้ใดกำลังหางัวไปเลี้ยงนะคะนมซีเนาะพ่อเนาะ
สี่มันมีตำหนิครับ
ลูกแม่เด้อพี่น้องรับประกันตำหนิค่ะ แม่นพาลูกมาจากโตแล้วค่ะ
39,500แม่เขาก็ได้ลูกตัวเดียวครับผม
ลูกแรกมันบ่นี่
ลูกแรก
สมอีกไปนี่
บ่ท่านสม
บ่ทันได้สมอีกนะคะ พี่น้อง ลูกแรกเพิ่นค่ะนี่
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะลูกมันได้4 เดือนแล้ว
โอ้ลูก4 เดือนแล้วค่ะรับประกันตำหนิเด้อค่ะ ขุนหางยาวลามดี
แม่มัน
ง่วนหลายครั้งเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
หลายอยู่หลายอยู่
ผุนมาแน่ยืนแหงกันอ่อนๆพี่น้อง
ไปหาพ่ออยู่บ้านหนองแยงน้อยพุ่นน่ะตำบลหนองขามพุ่นน่ะ
โอ้พ่อโย่เด้เนาะค่ะ
ครับครับ
เบอร์โทรติดต่อเนี่ยค่ะพ่อ
091
091ค่ะ
792
792
7518
7518พ่อโย่นะคะขันมากระโทรมาต่อรองเอาได้ส่งฟรีทั่วอำเภออาสามารถนะคะ นี่ค่ะแม่เพิ่นค่ะ หางยาวดีค่ะค่ะพี่น้องพุ่น
ลูกมัน
ลูกก็งามคือกันล่ะค่ะกับแม่เนาะ ง่วงงามคูคือเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะ มันๆเด้อค่ะพ่อ
ครับ
ยะสารเอาขึ้นเมื่อเอาซื้อตัวไม้ผุนกลับอ่ะ
ครับครับ
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องป๊อบก็ฝากเอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจน้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ